Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Live and Learn Podcast และคุณอยู่กับจิรกิจตันเกยูน ครั้งนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าหนังสือนะครับ หนังสือเล่มเดิมนะฮะ ก็คือหนังสือ Future Mindset เมื่อวิธีคิดที่คุณมีใช้กับงานในวันพรุ่งนี้ไม่ได้ของอาจารย์นพดล ร่มโพธิ์นะครับ วันนี้อยากจะมาเล่าหนังสือตอน วิธี Say No ให้อีกฝ่าย Say Yes ผมชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับการจัดสรรเวลา แล้วก็ได้ใช้เทคนิคหลาย ๆ อย่างในการทำงาน และการดำเนินชีวิตมาตลอด แต่ไม่ว่าจะใช้เทคนิคการจัดการเวลาอย่างไร ถ้าเรายังไม่รู้จักปฏิเสธ ที่มีแต่การตอบรับ yes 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 อย่างเดียว สุดท้ายแล้วงานก็จะล้นมือ และยิ่งถ้าเป็นการทำงานในสิ่งที่เราไม่ได้รัก ก็ยิ่งแย่ ในที่สุดก็จะลงเอยด้วยอาการเบิร์นเอาท์ ดังนั้นสำหรับผมแล้ว เทคนิคการจัดการเวลาที่ดีที่สุด ก็คือการปฏิเสธงานที่เราไม่ชอบ และไม่อยากทำตั้งแต่แรก อันนี้แหละเป็นวิธีที่ work ที่สุดครับ แต่ผมรู้ครับว่าหลายคนคงคิดในใจว่าถ้าปฏิเสธได้ก็คงทำไปแล้ว แต่มันทำไม่ได้ไง หัวหน้าสั่งจะปฏิเสธได้เหรอ ลองไม่ทำก็โดนไล่ออกสิ ผมเข้าใจครับ ก็เลยมาเขียนเรื่องนี้ไง บอกก่อนครับว่าความรู้นี้ผมได้มาจากการอ่านหนังสือที่ชื่อว่า The Power of a Positive No ซึ่งเขียนโดยวิลเลียม อูเร่ และผมได้เริ่มทดลองใช้กับตัวเองและ work แน่นอนว่ามันคงไม่ใช่สูตรสำเร็จที่ใครจะเอาไปใช้ก็ได้ผลกันหมดทุกกรณี แต่การที่เรารู้และลองนำไปใช้ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยจริงไหมครับ ถ้าใช้แล้วสำเร็จก็จะดีมากๆเลย ประหยัดเวลาและลดความไม่สบายใจไปได้ตั้งเยอะ ถ้าใช้แล้วไม่ work ก็แค่เลิก แล้วค่อยหาทางใหม่ก็แค่นั้นไม่ได้มีอะไรจะเสียหาย งั้นเริ่มกันเลยนะครับ หนังสือเล่มนี้บอกว่าการปฏิเสธหรือ Say No นั้นมี 3 ขั้นตอน คือ yes no yes ซึ่งมันคืออะไร เราอยากจะ say no แต่ทำไมมีคำว่า yes ตั้ง2ครั้งล่ะ มากกว่า no เสียอีก ชักน่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวผมไล่ไปทีละขั้นตอนเลยแล้วกัน yes ครั้งที่ 1 อันนี้ก็คือ yes ของเราครับ หรือพูดง่ายๆว่าเราต้องรู้ก่อนว่าทำไมเราถึงต้อง say no หาเหตุผลนั้นให้เจอ เพราะอะไร ทราบไหมครับ ก็เพราะการที่เราไม่กล้าปฏิเสธคำร้องขอหรือคำสั่งของคนอื่นนั้น เป็นเพราะเรายังไม่มีเหตุผลที่มากพอไงครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดู สมมุติว่าหัวหน้าสั่งให้เราทำงานชิ้นหนึ่งที่เราแสนจะน่าเบื่อ ไม่ชอบและไม่ตอบโจทย์ชีวิตเราเลย แต่เราก็ตอบรับเสมอทั้งๆที่ไม่อยากทำ ถามว่าถ้าไม่อยากทำแล้วทำไมเราถึงตอบรับไปล่ะ คำตอบก็จะประมาณว่า ถ้าไม่ตอบรับก็โดนดุสิ ขืนปฏิเสธก็โดนไล่ออกสิ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นเพราะเรายังหา yes ของเราไม่เจอ หรือถ้าเราเจอแล้วมันก็ยังไม่แรงพอที่เราจะกล้าปฏิเสธยังไงล่ะครับ สมมุติว่าถ้าเรารับปากจะทำงานหนึ่ง แล้วมันจะส่งผลให้ตัวเราล้มละลายทันที ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แบบนี้เรายังจะ say yes ไหมครับ ผมว่าเราคงต้องตอบปฏิเสธกับหัวหน้าแน่ๆ จริงไหม ขั้นตอนแรกนี่แหละที่สำคัญมากครับ บางที yes ของเราอาจจะเป็นเรื่องครอบครัวก็ได้ เช่น เราต้องใช้เวลาอยู่กับพ่อแม่ที่แก่เฒ่าลงทุกวัน เราต้องใช้เวลาอยู่กับลูก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการเรามากที่สุด หรือเป็นเรื่องสุขภาพ เช่น ถ้าเราไม่พักผ่อนสุขภาพเราแย่แน่ๆ งานน่ะหาใหม่ได้สุขภาพแย่แล้วจะกลับมาดีเหมือนเดิมยาก หรือจะเป็นเรื่องอื่นๆ เราต้องหาให้เจอครับ ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ ที่จะ say no นะฮะ ขั้นตอนนี้ยังไม่จบครับ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องหาแผน B ซึ่งก็คือแผนสำรองเป็น backup plan ที่เราจะต้องหาทางหนีทีไล่ไว้ในกรณีที่เรา say no แล้วอีกฝ่ายไม่ยอม เช่น ในกรณีที่หัวหน้าสั่งงานที่เราไม่ถนัด และเราไม่อยากทำ แผน B ก็อาจจะเป็นการลองมองหางานใหม่ หรือทำงานพาร์ทไทม์ควบคู่ไปก่อน เผื่อว่าเราอาจจะต้องถูกเชิญให้ออกหรือลาออก ถ้าหัวหน้าไม่ยอม การมีแผน B จะทำให้เรากล้า say no ในขั้นตอนที่ 2 ได้อย่างหนักแน่น ต่อมาข้อที่ 2 นะครับ ก็คือการ no ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการปฏิเสธครับ เราควรเริ่มจาก yes ของเราในขั้นตอนที่ 1 ก่อนจะตามมาด้วยคำว่า no ที่เราต้องการจะบอก และควรอธิบายถึงเหตุผลที่เราจะปฏิเสธด้วยนะครับ ยกตัวอย่าง หัวหน้าสั่งให้เราทำงานหนึ่งที่เราไม่ชอบ ไม่ถนัด และต้องกลับดึกทุกวัน yes ของเรา ก็คือการได้ใช้เวลาอยู่กับลูก หรือเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับ โดยเรามีแพลน B ว่าถ้าหัวหน้าไม่ยอม ก็คงต้องลาออก เราอาจจะพูดปฏิเสธแบบนี้ครับว่า หัวหน้าครับ ตอนนี้ผมมีลูกเล็กที่ต้องดูแล และช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากๆในชีวิตของผมครับ อันนี้เป็นการบอก yes ของเรา ดังนั้นผมจึงต้องขออนุญาตปฏิเสธงานที่หัวหน้าให้ อันนี้คือการตอบ no ของเรา ถ้าผมรับงานนี้จะต้องกลับดึกทุกวันแน่ๆ เพราะงานนี้ต้องใช้เวลามากเพื่อทำให้งานมีคุณภาพที่ดี และอันนี้เป็นการอธิบาย no ครับ การ Say No นี้มีกฎว่าเราต้องไม่ชวนทะเลาะนะครับ อย่า Say No แบบตัดเยื่อใย ให้ Say No ด้วยความหนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความเคารพต่อฝ่ายตรงข้าม ตัวอย่างคำพูดปฏิเสธในลักษณะนี้มีหลากหลายครับ เช่น เมื่อหัวหน้าให้เราทำงานบางอย่างแต่เราไม่อยากทำ เราอาจจะตอบว่าขอบคุณครับสำหรับโอกาสครับหัวหน้า แต่ผมคิดว่าจะต้องปฏิเสธ หรือ 2 เมื่อหัวหน้าชวนดื่มเหล้าแต่เราไม่ดื่ม เราอาจจะตอบในลักษณะที่ว่าขอบคุณที่ชวนครับหัวหน้า แต่ผมเป็นคนไม่ดื่มเหล้านะครับ การบอกว่าเราเป็นคนแบบนี้แปลว่าเราไม่ได้เลือกที่จะปฏิเสธเขาคนเดียว แต่เราปฏิเสธทุกคนที่ชวน การปฏิเสธในแบบที่ 3 เมื่อหัวหน้าขอให้เราไปร่วมกิจกรรมบางอย่างในวันหยุด แต่เราไม่อยากไป เราก็สามารถพูดได้ว่าขอโทษครับหัวหน้า วันหยุดนี้ผมมีนัดแล้ว หรือเอาไว้โอกาสหน้านะครับ ถ้าว่างผมไปแน่ๆ อันนี้คือการที่เราคิดว่าเราจะไปจริงๆนะครับ ถ้าไม่อยากไปเลยไม่ว่ากรณีใดอย่าใช้คำว่าโอกาสหน้า ในแบบที่ 4 เมื่อหัวหน้าขอให้ทำงานบางอย่างที่เราไม่ถนัด เราอาจจะพูดว่าผมว่างานนี้สำคัญมากๆ แต่ต้องการคนที่เชี่ยวชาญ ผมขอปฏิเสธดีกว่าครับ เพราะถ้าให้ผมทำผลงานอาจจะออกมาได้ไม่ดี ซึ่งผมว่าจะแย่กว่าสำหรับบริษัทนะครับ ต่อมา ในการ yes ครั้งที่ 2 นะครับ เราอาจจะ say no ไปแล้วทำไมต้อง say yes อีก yes อันนี้ไม่ใช่ yes ของเราในขั้นตอนที่ 1 นะครับ แต่เป็น yes ของอีกฝ่าย คือเราต้องการปฏิเสธโดยไม่ให้เสียความสัมพันธ์ ดังนั้นเราต้องหาทางให้เขายอมรับคำปฏิเสธของเราโดยดีครับ แล้วจะทำอย่างไร ขั้นตอนนี้เราอาจจะต้องเสนอ solution ให้อีกฝ่ายด้วย เช่น หัวหน้าให้เราทำงานชิ้นหนึ่ง แล้วเราปฏิเสธไปตามตัวอย่างในหัวข้อที่ 2 เราอาจจะต้องเสนอ solution ให้กับหัวหน้าด้วย แล้ว solution ที่เราเสนอให้อีกฝ่ายคืออะไร ขอยกตัวอย่างเดิมนะครับ พอหัวหน้ามาให้เราทำงานที่เราไม่เชี่ยวชาญและไม่อยากทำ แถมยังต้องกลับดึก เราจึงตอบไปว่า หัวหน้าครับ ตอนนี้ผมมีลูกเล็กที่ต้องดูแล และเป็นช่วงที่สำคัญมากๆในชีวิตผม ผมจึงขออนุญาตปฏิเสธงานที่หัวหน้าให้ ถ้าผมรับงานนี้จะต้องกลับดึกทุกวันแน่ๆ เพราะงานนี้ต้องใช้เวลามากเพื่อทำให้งานมีคุณภาพดี ผมเสนอแบบนี้ครับหัวหน้า ผมว่าคุณ A น่าจะเหมาะกับงานนี้มากๆ และผมจะทำงานแทนคุณ A ซึ่งเราก็ต้องอยากทำงานของคุณ A ด้วยนะครับ หรือไม่อย่างนั้นผมจะไปทำอีกโครงการที่หัวหน้ามอบหมายให้สำเร็จอย่างรวดเร็ว ซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นงานที่เราอยากทำอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการเสนอ solution เพื่อให้หัวหน้าตอบ yes การปฏิเสธของเรานะครับ แล้วถ้าหัวหน้าไม่ยอมล่ะ ไม่ นี่คือคำสั่ง ผมบอกให้ทำก็ต้องทำ ไม่มีการต่อรอง เจอแบบนี้ทำยังไงดี หนังสือเรื่อง The Power of a Positive No ก็บอกไว้ว่าอย่าไปทะเลาะ อย่าไปเอาชนะ เราต้องใช้ทักษะการต่อรองแล้ว ก่อนอื่นเลย อย่าเปลี่ยนใจทำตาม เพราะถ้าเปลี่ยนใจแสดงว่าการ Say No ของเราล้มเหลว และเขาก็จะแนะนำว่าอย่าเลือกการพบกันคนละครึ่งทาง เช่น ถ้าอย่างนั้นผมขอเวลาสัก2 เดือนแล้วผมจะทำ เพราะถ้าเป็นแบบนี้สุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำ แล้วจะทำอย่างไรหากอีกฝ่ายไม่ยอม บอกเหตุผลไปครับ ย้ำเตือน yes ของเรา และพยายามหาทางออกร่วมกัน ลองพยายามหาเหตุผลที่แท้จริงของเขาครับ เช่น ในกรณีนี้ ซึ่งผมไม่สามารถทำงานนี้ได้ ผมขอเรียนถามหัวหน้า มีข้อขัดข้องประการใดบ้าง ผมจะพยายามหาทางออกให้มากที่สุดครับ ก็ไม่มีคนทำไง แล้วคุณจะให้ใครทำ ผมเสนอคุณ A ที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้มากๆครับ หรือข้อเสนออื่นๆที่คิดว่าน่าจะเป็นทางออก แล้วถ้าอีกฝ่ายยังไม่ยอมอีกล่ะ ผมสรุปแล้วไม่มีการต่อรอง คุณต้องทำ ทางสุดท้าย เอาไว้สุดท้ายจริงๆนะครับ คือเราคงต้องใช้แพลน B ของเรานั่นแหละครับ แต่ตรงนี้ต้องระวังการพูดนะครับ เน้นว่าเราอยากรักษาความสัมพันธ์ไม่ใช่ทะเลาะ เราต้องไม่ใช้การขู่ แต่ต้องบอกข้อเท็จจริงให้อีกฝ่ายทราบ เช่น หัวหน้าครับ ผมเข้าใจสถานการณ์และความต้องการของหัวหน้านะครับ ผมก็อยากจะทำงานกับหัวหน้าต่อไป เพราะที่นี่เป็นที่ทำงานที่ดี แต่เรื่องครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับผม นี่คือเหตุผลหลักที่ผมต้องปฏิเสธงานนี้ครับ ตามที่ผมเรียนกับหัวหน้าว่า ถ้าพอเป็นไปได้ หัวหน้าอาจจะให้คุณ A มาทำงานนี้แทน แต่ถ้าไม่มีทางออกจริงๆ ผมคงต้องเลือกทางที่ผมไม่อยากจะเลือกเลยครับ คือผมคงต้องขอลาออก เพราะผมไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริงๆ อยากขอความกรุณาหัวหน้าช่วยพิจารณาอีกครั้งครับ หัวหน้ายังไม่ต้องตัดสินใจตอนนี้ก็ได้ สัปดาห์หน้าผมจะขออนุญาตมาพบกับหัวหน้าอีกครั้ง ผมเคารพการตัดสินใจของหัวหน้าไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไรครับ ประโยคที่บอกว่าหัวหน้ายังไม่ต้องรีบตัดสินใจตอนนั้น การให้เวลาอีกฝ่ายเป็นเทคนิคหนึ่งครับ เพราะช่วงเวลาที่คุยกันแบบนี้หลายครั้งฝ่ายตรงข้ามยังมีอารมณ์ขุ่นมัว และถ้าเขายอมเราทันทีก็อาจดูเหมือนว่าเขาแพ้และต้องเสียหน้า การบอกให้เขารู้ว่ามีเวลาตัดสินใจ และไม่ว่าจะตัดสินใจอย่างไร เราก็พร้อมที่จะน้อมรับ แบบนี้เขาจะรู้สึกว่าอำนาจยังอยู่ในมือเขา และการที่เขายอมทำตามเราก็เพราะเขาเลือกเองไม่ได้แพ้เรา ถ้ามาถึงตรงนี้ผมว่าเราทำทุกวิถีทางแล้ว โดยส่วนใหญ่เรามักจะปฏิเสธสำเร็จนะครับ แต่ถ้าอีกฝ่ายยังไม่ยอมจริงๆ เราก็คงต้องเดินตามแผน B ของเรา ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็คือการลาออกนั่นเอง เล่ามาถึงตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ว่าเขาให้ทำงานอะไร เราจะ Say No ไปหมด เพราะถ้าเป็นแบบนั้นเราก็คงอยู่ในที่ทำงานต่อไปไม่ได้ หรือแปลว่าเราอยู่ผิดที่แล้ว นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ลองนำไปใช้ดูนะครับ ถ้าได้ผลดีก็ดีเลย แต่ถ้าคิดว่าจะลองแล้วเสียหายก็ไม่ต้องลองนะครับ ส่วนตัวผมลองใช้แล้วได้ผล ผมได้เวลาอันมีค่ากลับมามากมาย ได้ทำอะไรที่อยากทำเกือบ 100% ผมคิดว่าคุ้มค่าจริงๆ อีกนิดนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรปฏิเสธทุกโอกาสเหรอ ไม่ใช่ครับ คำถามนี้ตอบแบบง่ายๆว่าผมจะปฏิเสธเฉพาะสิ่งที่ไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตของผม บางอย่างเราไม่เคยทำ เราอาจจะกลัวไม่แน่ใจ แล้วก็กลับไปคิดดูว่าสิ่งนี้ตอบโจทย์ชีวิตเราหรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่ตอบโจทย์ชีวิต ถึงไม่เคยทำผมก็จะลองทำครับ แต่ถ้าไม่ตอบโจทย์ชีวิตเรา ถึงจะเคยทำหรือไม่เคยทำ ผมก็จะพยายามปฏิเสธครับ การเลือกทำในสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตเรา ไม่ได้ทำให้เราดูเป็นคนเห็นแก่ตัว ที่ทำเฉพาะสิ่งที่ดีต่อชีวิตเรานะครับ เพราะการทำบางสิ่งที่เป็นการตอบโจทย์ชีวิตของใครหลายคน รวมทั้งตัวผมด้วยนั้นน่ะ ก็อาจจะเป็นการตอบโจทย์สังคมได้ด้วยเช่นกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์และช่วยเปลี่ยนชีวิตหลายๆคนไปในทิศทางที่ดีนะครับ Future Mindset นะครับ หา Yes ของคุณให้เจอ แล้ว No ของคุณจะหนักแน่นขึ้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Live and Learn Podcast มาถึงตอนนี้นะครับ และพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.